สวัสดีจ้าเพื่อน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 ๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยจะมาคุยถึงเรื่องอะไร วันนี้ป้าอ้อยก็จะ มาคุยถึงเรื่องบอนซี่วันเนี้ยจะมาคุย เฟื่องเรื่องบอนซี่กันดีกว่า <laughs> วันนี้ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรค่ายก็มีนะก็ยังเลือกมั้งยังเลือกพระรามอยู่ต้นหนึ่ง เลือกชายชนต้นช่องต้น ไม่มีใครเอาก็ไม่ว่านะจ๊ะชายชนป้าอ้อยไม่ว่าหรอกพอป้าอ้อยตั้งใจว่าป้าอ้อยจะเอามา ทำฟอร์มกอไว้ค่ายเพื่อนๆกอละ2,000 <laughs> พูดเอาหาอีกแล้วเพื่อนๆก็เลือกชายชนเลือกนั่นแหละ เลือกพระรามต้นหนึ่งมั้ง ไม่มีแหละ ป้าอ้อยต้องกราบขอบคุณจริงๆนะจ๊ะกราบขอบคุณเพื่อนๆที่ อุดหนุนป้าอ้อยนะจ๊ะถ้าเพื่อนๆบางคนก็บอกป้าอ้อยเพิ่งจะ ดูคลิปได้2 นาที3 นาทีประมาณ2 โมงเช้า3 โมงเช้าหมดอีกแล้ว หมดจ้ะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าค่ายดี แต่ป้าอ้อยมีมาแค่ย่างละต้นสองต้น <laughs> เพื่อนๆมันก็เลยหมดไว้เพื่อนๆซื้อบอนป้าอ้อยต้องทำใจนะจ๊ะก็ป้าอ้อยบอกเลยก็มีอยู่2,000ก็มุ่นไปมุ่นมาเนาะเพื่อนๆเนาะโอ้บางต้นก็หลับมา150แล้วมันจะได้สักกี่ต้นเพื่อนๆ ก็ทำไปคนอยู่บ้านนั่นนะ ป้าอ้อยก็เล้งเพาะของป้าอ้อยจะตายห้าอยู่แล้ว มันไม่โตสักที <laughs> มันใกล้แล้วแหละใกล้จะค่ายได้แหละเพื่อนๆก็ป้าอ้อยมีแค่ย่างละต้นไม่ได้มีไร่ต้นไง ถ้ามีเยอะก็จะเป็นหกลงเพื่อนๆเนาะไม่ว่ากันนะจ๊ะใครที่พลาดรอบนี้เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวป้าอ้อยก็ไปห้ามาค่ายให้เพื่อนๆนั่นแหละ เพราะว่าป้าอ้อยไปห้าบอนบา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 นแบบนี้ถึงจะเป็นร้านค่ายเลืออะไรแต่มันก็เป็นบอนบานๆที่แบบเขาปลูกแบบง่ายๆอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนๆเนาะ ป้าอ้อยจะไม่ไปห้าแบบที่อยู่ในตู้องตู้อบอะไรอย่างนั้นหรอกป้าอ้อยไม่เอาหรอกป้าอ้อยไม่มีตู้อบจริงๆเนี่ยด้านล่างเนี่ยก็คือเป็นบอนของป้าอ้อยทั้งหมดเนี่ยให้มันไม่มีตู้อบเลยเนี่ยอยู่อย่างนี้แหละ ห้ากินเอา กินอากาศกินอะไรก็ว่าไปเพื่อนๆ แล้วนะดูซี่สั้นเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับน้ำฝนหรืออะไรป้าอ้อยใส่บอนขี้แผลที่ให้เพื่อนๆดูนะ ครั้งเดียวจริงๆเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆก็เห็นนะป้าอ้อยไม่ได้นั้นยังไม่ได้ใส่ยังไม่มีเวลาจะใส่อะไรให้เขาเลยเพื่อนๆ มันก็อยู่ได้อยู่สวยอยู่ดี ไม่มีย้อยแท่มแตกโกแตก ดีจะตายไปนะเพื่อนๆข้างล่างนู้นอีก ป้าอ้อยสะสมมีอย่างละต้นเท่านั้น ถ้าเกิดพอน้องๆมีนอมีอะไรป้าอ้อยก็จะมาแยกเพื่อแบ่งปันเพื่อนๆแบบนั้นป้าอ้อยไม่ผ้าหัวไม่ผ้าชิ้นนะจ๊ะบอนซี่ป้าอ้อยจะไม่มีผ้าหัวผ้าชิ้นนะ ใครที่รับของป้าอ้อยนะจ๊ะแต่ถ้าป้าอ้อยไปรับจากข้างนอกมาเป็นบอนผ้าชิ้นป้าอ้อยจะบอกว่าผ้าชิ้นแต่ถ้าผ้าชิ้นก็คือบอนเข้าประมาณ3 เดือนถึง4 เดือนป้าอ้อยเอามาแล้วนะจ๊ะจะไม่มีต้นแบบน้อยๆอย่างงี้ไม่เอาไม่มีไม่เอามาค่ายจ้ะเพื่อนๆ เพื่อจะได้ให้เพื่อนๆได้บอนที่ดี พอได้รับไป ได้รับไปเข้าถักอีกแล้วเพื่อนๆ <laughs> ทำคลิปทีไรคนชอบทัก นั่นแหละเพื่อนๆ แล้ววันนี้ป้าอ้อยก็จะพาเดี๋ยวอย่างก้อน <laughs> มีคนท้าว่าพุทราจีนเป็นแบบไหนป้าอ้อย พุทราจีนก็เอ้าก็ลูกพุทรานะที่เขาเรียกพุทราจีนที่เขาชอบเอามาเชื่อมกินขอโทษนะจ๊ะแบบพวกคนเจ๊กคนอะไรที่เขา กินเขาเชื่อมค่ายตามตลาดนะเนื้อมันจะเยอะกับพุทราบ้านเรามันไม่มีกินหรอก กินอร่อยเนื้อเยอะไม่ต้องใช้เยอะหรอกพุทราจีนสัก10 ลูกกระเจี๊ยบสักกำมือเราเนี่ย ต้มน้ำ1 ลิตร ใส่น้ำตาลทรายแดงสัก2 ช้อนก็พอมันจะไปใส่เยอะนะมันอร่อย เรากินเป็นยาเราจะไปกินเอาความอร่อยป้าอ้อยบอกแล้วกินไปเถอะเพื่อนๆหลอดเลือดแข็งแรง เลือดไม่มีการจับก้อนคุณหนาคุณป้าที่อายุ50-60อ่ะชอบเป็นเส้นเลือดข้อชอบเป็นอะไรลองกินดูสิมันช่วยทำให้หลอดเลือดแข็งแรง กินมากก็เกิดโทษกินน้อยไม่กินเลยก็เกิดโทษนะเพื่อนๆเอาแค่พอเหมาะ เพื่อนๆพี่ๆป้าๆนะนาอาทั้งหลายแต่กินเถอะกินเพื่อสุขภาพดีกว่าไปกินน้ำอัดลมน้ำเป๊ปซี่อะไรนะ ป้าอ้อยก็เนี่ยมากินน้ำเป๊ปซี่มา2 วัน 3 วันเลยแต่ก่อนเคยต้มมันหมดไงมันเลยไม่ได้ต้ม อ่ะมาเข้าเรื่องวันนี้ป้าอ้อยจะมาเสนอเรื่องวันนี้ข้าพเจ้า จะมาข้อเสนอเรื่องบอนซี่ประเภทหกล่งเพื่อนๆประเภทหกล่งมาหยิบอันนี้ก้อนเข้าเลย อันนี้ก็คือต้น <coughs> แม่พันธุ์ที่ว่าป้าอ้อยเอาเข้ามาแหละมันสวยดีแล้วเขาบอกเขาผ้าหัวไปแล้วประมาณ4 เดือนป้าอ้อยไม่ได้เอาออกมาค่ายกลัวเพื่อนๆจะไม่รับก็เลยเอามาเอาไว้เองไม่เป็นไร นี่ <coughs> นี่นะจ๊ะ อันนี้คือบอนซี่หกล่งซึ่งใครๆก็มีเป็นบอนซ่าหมันประจำบ้านซึ่งใครๆก็รู้เนาะเพื่อนๆหกล่งจะมีลักษณะเนี้ยใบตอนเด็กก็จะเป็นใบแบบนี้เห็นไหมกัดรวมกันมาเป็นแบบนี้ อย่างนี้ เกิดมาแต่กังแต่เกิดแต่เด็กก็เคี่ยวปี้มาเลยเพื่อนๆเนี่ยกว่าจะกัดซี่ได้ก็เป็นปีเป็นนั้นพอกัดซี่เสร็จแล้วน้องจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะลักษณะกระดูกของเขาจะมีซี่ข้าวนะเพื่อนๆใบจะเป็นซี่ชมพูไส้แบบนี้นะจ๊ะเนี่ยเขาเรียกว่าหกล่งนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นไหม น้องจะเป็นแบบนี้เลยนี่คือลักษณะของหกล่งซึ่งใครๆก็รู้ใครๆเห็นก็หกล่ง รู้แน่นอนนะหกล่งนี้น่าจะอยู่ในตับจีนเนาะ เพื่อนๆนะป้าอ้อยก็ไม่รู้หรอก ประมาณนั้นแหละอยู่กับพวกกวนอูเหงากวนอู อะไรติงลิงเสียอะไรสักอย่างแล้วก็มีป่าบุญจินด้วยป้าอ้อยมีแล้วนะป่าบุญจิน นี่นะจ๊ะเพื่อนๆนี่คือหกล่ง ข้อป้าอ้อยมีเยอะพอป้าอ้อยชอบสวยก็แบ่งค่ายให้เข้าไปมั่งแล้วแล้วป้าอ้อยก็จะจัดเป็นฟอร์มกอสวยๆเดี๋ยวเพื่อนๆก็คอยรอดู เพราะตอนนี้ป้าอ้อยกำลังเร่งทำแบบให้มันโตขึ้นอีกหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ แต่ก่อนนี้ก็ค่ายนะเพื่อนๆ ว่าจะไม่ขายกอนี้มีซ้ำต้นมีสองต้นใหญ่หนึ่งต้นเล็ก นี่กอเนี่ยระเยิงระยางเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ก็อย่างนี้แหละก็บอกบอนชาวบ้านเพื่อนๆจะเอาอะไรนักหน้าโอ้โหก็ปลูกทิ้งๆไว้ เพื่อนๆ เอาเถอะนะบอนชาวบ้านเนี่ยแล้วก็ปลูกอย่างนี้นี่เป็นปีไม่เคยดูไม่เคยแลเลยนะจ๊ะ ไม่เคยรื้อไม่ใช่ไม่เคยดูไม่เคยรื้อหัวไม่เคยอ้าว ดูห้างมึงไปนี่
หนึ่ง นี่
แล้วยังจะมาตะวัดห้าง แมวเพื่อนๆไม่ใช่ไอ้คมหรอกผีไอ้คมเนี่ยเพื่อนๆนี่นะนี่คือลักษณะของหกโล่งซึ่งใครๆก็รู้จักเนาะ เพื่อนๆนี่หกโล่ง เพื่อนๆเห็นปะ ต้นที่สอง ต้นที่สองก็นี่แหละเพชรพันล้านซึ่งตะก้อนดังมากเพชรพันล้านจะดูง่ายก็เข้าเลยเนี่ยซี่ก็เข้าข้างนี้แหละจะกัดเปื้อเปื้อแล้วการซี่เขี้ยวเพื่อนๆ เพชรพันล้านเนี่ยบอนเนี่ยบอนนอกตู้เพื่อนๆเนี่ยมันจะทางอย่างนี้แหละถ้าบนมันจะทางก็ทางบนมันจะฮุบก็ฮุบแล้วมันก็แข้งเด้อยู่อย่างเงี้ย การเนี่ยพออ้อยส่งไปนะ หักเสด็จ <laughs> ลูกไม้ ต้นละ500-600นะเขาเอฟมาเพื่อนๆเขาก็ส่งรูปให้ดูเขาก็ว่าป้าอ้อยแต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วเขาก็ดีดีป้าอ้อยก็เสียใจ ก็การมันอย่างเงี้ยเพื่อนๆป้าอ้อยก็ด้วยความว่างดีจับมันรวบห้ากันไงก็การมันท่าอย่างยุ่งฮี่ ป้าตอนทำแบบเนี้ยป้าอ้อยก็รู้เรื่องมันแข็งป้าอ้อยก็เอาอันนี้ผูกก็กลัวเดี๋ยวพอไปม้วนม้วนหลังอะ เดี๋ยวมันก็จะไปเนี่ยก็มันแข้งอย่างเงี้ยก็ขนาดมาเดินผ่านห้างตะกี้แต่มันหักลดไปถึงยวงเลยนะเพื่อนๆของเขาอะ เขาก็ยังไม่ว่าป้าอ้อยเลยนะป้าอ้อยก็ยังจะทำไปให้เข้าอย่างเงี้ยเขาบอกไปถึงเลือดตะการเพื่อนๆใบกองหลวงข้างหลังโอ้โหป้าอ้อยก็เจ็บช้ำหัวใจ เพื่อนๆเนี่ยนี่แหละบอนนอกตู้มันจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนมันแข้งจริงๆมันไม่ได้แข้งแรงเดียวมันแข้งโด้เพื่อนๆ <laughs> นี่แหละใครจะเอาเข้าป้าอ้อยไปก็อย่างเงี้ยนะมันไม่ละถวยหรอกป้าอ้อยก็เครียดเหมือนกันเลย นี่แหละจ้ะลักษณะของเพชรพันล้านจะเป็นแบบนี้เนาะน้องจะกัดใบเปิดมีกระดูกซี่ข้าวเพชรพันล้านพอเกิดมาซี่ข้าวแต่เด็กเลยนะกระดูกของน้องก็สวยดีนี่คือตัวที่สองเพื่อนๆ เพชรพันล้าน ต่อไปตัวที่สาม ตัวที่สามก็ขายเพชรพันล้านมากเลยก็คือเรือนลาหุ้นเพื่อนๆน้องจะกัดเปิดจะเน้นซี่เขี้ยวมากกว่า ก็จะมีซี่ชมพูอย่างนี้กระดูกซี่เขี้ยวการคอใบก็ซี่ข้าวเขี้ยวการจะเป็นซี่ไส้บัว เพื่อนๆถ้าเป็นหกโล่งการจะออกไปทางซี่ดำน้ำตาลนะจ๊ะแล้วก็คอใบซี่ข้าวหกโล่งนี่นะเพื่อนๆอันนี้คือ กล้อง ป้าอ้อยมันมืดๆมาอยู่ตรงนี้เพื่อนๆพอไปอยู่ข้างหน้าบ้านในบ้านตรงนั้นนะมันแซงมันย้อนอันนี้คือนี่นะจ๊ะ นี่ก็คือเรืองลาหุ้นนะเพื่อนๆนะเรืองลาหุ้นจะมีรูปร่างลักษณะแบบนี้นี่เห็นไหมมันแตกต่างกันนะจ๊ะหกโล่งเรือนลาหุ้นกระดูกซี่เขี้ยวเห็นปะหกโล่งเข้ากระดูกซี่เอ้ย เพชรพลานกระดูกเข้าซี่ข้าวแล้วก็นี่นะดูห้างเพื่อนเห็นห้างแมวไหม
โทน โทน
ยากจะออกกองจะยี่พวกมึง ที่กูพระทรงใส่ไปรษณีย์ไปฟากแต่ละคน มาแล้วก็ต้นที่สี่ ตระกูลฮกล่งที่ป้าอ้อยมีนะจ๊ะอันนี้ได้มาในนามคุณซี่โคชโคงเพื่อนไม่ต้องพูดมากกัดแดงน้องจะกัดซี่แดงอย่างนี้เลยเป็นกระดูกซี่เขี้ยวปกติก้านดำคอใบก็ซี่ข้าวเพื่อนๆเนี่ย อันนี้เยอะแยะหมดเลยใครอยากได้ติ๊กตอกติ๊กตอกไม่ขาย แงะไหมล่ะเพื่อนๆให้ป้าอ้อยแงะป้าอ้อยว่าต้องหัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆดูสีโน่นี่ <laughs> ใครที่เอาป้าอ้อยไปอะ
ขายไปเถอะ ขายไปเถอะ
อะไร
ขายไปเถอะให้ยายก็มีต้น
โอ้โหค่ายได้ไงพอบอกค่ายเขาก็จะเอฟที่แม่พูดไปได้พูดไม่ขีดอีกแล้วเพื่อนๆยิ่งจะเลี้ยง
ก็เดี๋ยว ของแม่
เนี่ยจะบอกว่าต้นเนี่ยขี้เล่น่ะที่เลือกจากที่เพื่อนๆไม่เอฟนะจ๊ะ เนี่ยอีต้นเนี้ยอีตอนที่ไม่เอฟนะก็คือต้นมันก็จะงอๆนะเนาะก็ป้าอ้อยนั้นมาเนี่ยเอามาจากบ้านน้องแบงค์มีต้นเดียวก้านเดียวโดโดนะนะ แล้วนี้ป้าอ้อยก็เลย เอามาทิ้งไว้แต่เอามารุ่นแรกแล้วป้าอ้อยก็เอามาวางไว้เพื่อนๆไม่มีใครเอฟเลือกจากเอฟป้าอ้อยก็มาวางก็เลี้ย
ส้ม
งจนในนี้แล้วก็อีกต้นนึงมีซ่องนอกแหละให้ไข่ไปเนาะให้คุณจุ้มหรืออะไรนั่นน่ะนั่นแหละก็ป้าอ้อยเลี้ยงก็เพื่อนๆไม่ได้เอฟนี่เพื่อนๆง้อกับมังอย่างละก็นี่แหละบอกแหละบอลแบ่งมีหัวจริงๆนะมันไม่ลอกนะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยนี่คือคุณซี่โคชคงนะจ๊ะเพื่อนๆไม่ได้ใส่อะไรเลยนะป้าอ้อยก็เลี้ยงของป้าอ้อยอยู่อย่างเงี้ยบอกให้ฟังนี่คุณซี่โคชคงเนี่ยตั้งไม่ดี ตั้งตรงนี้ แล้วก็มาต้นที่3เพื่อนๆไม่ต้องท่ามห้านะพอป้าอ้อยก็เพิ่งจะได้มา น้องมีนาวว่าซี่เบญจรงค์เขาบอกไถ่เทเลยแต่เนี้ยเพิ่งจะกัดซี่เพื่อนๆซี่เบญจรงค์แล้วมันมีหู้แม้มันมีหู้แต่เนี้ยมันยังไม่มีหู้เพื่อนๆ เขาบอกมันจะกัดเป็นซี่แดงไส้เลยป้าอ้อยเห็นแล้วแม้มันนะสวยมากเลยเพื่อนๆแล้วเนี้ยคือลูกมันเนี้ยเขาบอกนี่ก็เลี้ยงมาปีนึงนะแต่เนี้ยคือใบไม้ใช่ไหม กัดซี่แดงแชท ป้าได้มาในนามซี่เบญจรงค์จริงๆนะจ๊ะแต่ป้าอ้อยก็ไม่รู้ว่าน้องเขาจะกัดยังไงเขาบอกเนี้ยคือซี่เบญจรงค์แท้เลยเพื่อนๆ ต้นนี้นะจ๊ะซี่เบญจรงค์ไทย เราก็มารอดูกันเนาะเพื่อนๆเนาะไม่ต้องท่ามนะ ไข่จะมาท่ามเอฟด้วยมาตีมือแต่ไม่ได้จะเอาไว้เลี้ยง ไม่มีที่วางเดี๋ยววางตรงนี้วางตรงนี้ ซี่เบญจรงค์ไทยเพื่อนๆนี่เขาบอกว่ามีกี่อันแล้วเนี่ย คาดเรืองนาลายเรือนนาลายป้าอ้อยไม่มีแบงค์มีแบงค์มันไม่แยกให้เพื่อนๆป้าอ้อยยากได้มันก็ไม่แยกมันบอกว่าน้ำท่วมไม่มีเวลามันทำลูกไม้ มันบอกแล้วมัวมาแยกให้ป้าก็ต้องเอาไปอบอีกมันว่างั้น เสียเวลาถ้าไม่อบเลี้ยงอย่างป้าก็เมื่อไรจะได้ขายมันว่าป้าเพื่อนๆว่าดีจังนะไอเนี้ย นี่ อันนี้ก็คือไก่ทองประเสริฐเพื่อนๆอันนี้ได้มาในนามไก่ทองประเสริฐไก่ทองประเสริฐลักษณะก็จะเหมือนคล้ายๆคุณซี่โคชคงแต่การจะออกแดงๆนะเพื่อนดำแดงแต่เขาจะป้ายเพื่อนๆเขาจะป้ายแบบนี้นะจ๊ะเขาจะเป็นป้ายแบบชัดเจนเลยนะจ๊ะนี่เห็นไหมชัดเจนเลยนะ เนี่ยแหละเขาว่าอย่างนั้นป้าอ้อยก็ไม่รู้นะไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องบอนแต่มาเล่าให้ฟัง ถึงความแตกต่างที่ตระกูลหกลงที่ป้าอ้อยมี ถ้าเกิดมันผิดพลาดเพื่อนๆก็อย่าได้มาใส่ใจอะไรของป้าอ้อยเลยเพราะป้าอ้อยไม่รู้หรอกป้าอ้อยก็พูดไปตามที่มีเนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเกิดมันผิดพลาดป้าอ้อยก็ต้องขอโทษด้วยนะเพื่อนๆนะ แต่ป้าอ้อยจะสะสมบอนเก่าๆอย่างนี้แหละเพราะป้าอ้อยชอบจริงๆเนี่ยคุณซี่ขนจะโคงป้าอ้อยโอ้สวยกัด ไม่ได้ดอกเดียวเนี่ยคนที่ ชอบเอฟฟอร์มกอนะเห็นนะเนี่ย น้ำลายหกอีกไม่ได้เลย แล้วก็นี่ไงห้องดลุนไม่รู้เราอยู่กลุ่มเดียวกันป้าไม่รู้เลย แต่กัดเหมือนหกโล่งเพื่อนๆ แล้วก็มีคนเอฟไปได้แล้วหมดแล้วด้วย ได้ซ่องคนมา อีกอันนึงก็ไม่ค่ายหรอกป้าอ้อยเอาไว้เองนี่ห้องดลุนเพื่อนๆ เนี่ย มันสวยเพื่อนๆใครอะไรก็ช่างเถอะเนาะเนี่ยเห็นไหม ตระกูลเดียวกับหกโล่ง เข้าไม่รู้อยู่ในหกโล่งหรือไม่อยู่หรอกแต่ป้าอ้อยชอบไงเพื่อนๆให้มันมีหลายมันหกโล่งเธอนี่แหละป้าอ้อยจะบอกว่านะไอ้ลูกหมายเพื่อนๆจำได้ปะที่ป้าอ้อยบอกลูกยักษ์ทศกัณฐ์หรืออะไรสักอย่างที่ใบแข็งๆหน้าน่ะมีคนได้ป้าอ้อยไปซ่องคนก็คือคนที่ชื่อนุช กับคุณที่ชื่อขจิตพันธ์นะได้ไป ตอนนี้เข้าไปดูนะเพื่อนๆเขาบอกว่า ป้าอ้อยมันใช่ลูกทศกัณฐ์ที่ไหนเรามันยักษ์กูเปรันเพื่อนๆป้าอ้อยค่ายไป400สบายใจเชิบ <laughs> เขาบอกสวยมากของคุณนุชได้ไปนะลูกเต็มคอของคุณขจิตพันธ์ไปลูกไม่มีหรอกแต่แบบ สวย มันเป็นลูกของยักษ์กูเปรันป้าอ้อยก็คิดเหมือนกันทศกัณฐ์ใบมันบางไอ้แบงค์มันบอกลูกยักษ์ป้าอ้อยน่ะจำผิดเองไอ้แบงค์มันคงบอกถูกก็ป้าอ้อยไม่รู้มันมียักษ์อะไรมั้งป้าอ้อยก็ลืมเนาะเพื่อนๆเนาะนั่นแหละโอ้โหได้ไปแบบอย่ามาพูดว่าเป็นลูกไม้เพื่อนๆลูกไม้มันก็สวย นี่ เลือ ตั้งแต่รุ่นเล็กนี่มีหูมีเคี้ยวด้วยเพื่อนๆนั่นแหละ ใบเท่าที่ค่ายไปต้นละ400เลี้ยงไปเลี้ยงมาเลือดเท่านี้แหละที่เลือดเท่านี้ไม่ใช่อะไรนะ ไอ้เสื้อ ห้างมาป้าอ้อยนะมันมวนมวงเงี้ยเพื่อนๆมันไปด้วยเนี่ยไอ้ห้างมันก็เกี้ยวไปด้วยลุดไปเลยช่วงป้าอ้อยไม่อยากจะมาอวดเพื่อนๆเลือดเท่าเนี้ยนี่พ่อมาไม่ เลี้ยงมาเป็นเดือนแล้วไม่อยากจะพูดไอ้เสื้อห้างเกี้ยวไปด้วยเลยนี่เกี้ยว เนี่ยเพื่อนๆมันมีหูนะมันลูกยักษ์จริงๆไม่ได้โกหกก็บอกว่าบอนป้าอ้อยนะลูกไม้ป้าอ้อยนะสวยข้องน้องแบงอันนี้เห็นปะนี่หู อีใบใหญ่ที่ป้าอ้อยที่ไอ้เสื้อมันเอาห้างไปด้วยแม่มันไปด้วยลูกจุกไปด้วยโอ้โหเป็นน้ำเพื่อนๆไม่รู้เขาเรียกเคี้ยวหรือเรียกฟันหรือเรียกหูเนี่ยมีโอ้โหทุกติ้งเพื่อนๆเนี่ยแต่ป้าอ้อยก็จะเก็บไว้นะไม่มีชื่อนะจ๊ะอันนี้คือลูกไม้แต่มันสวยไงเพื่อนๆป้าอ้อยก็เลยเก็บไว้ ธรรมดาก็ต้นใหญ่เหมือนที่คุณขจิตพันธ์กับคุณนุชได้ไปแหละนั่นแหละก็พอไอ้เสื้อตัวเดียวเลยป้าอ้อยเลยเลือดเท่าเนี้ยไปอวดไข่เขาได้เลยเพื่อนๆเลือกคืบเดียว ชีวิต ทำต่อไป นี่ใบไม้นี่ ใบไม้กลมสงันแหละเพื่อนๆไม่ยาว แต่ตอนนั้นนะใบแม้มันยาว จะสุดท้ายเนี่ยนะป้าอ้อยก็มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแค่นี้แหละวันนี้ไม่ได้มีเรื่องอะไรแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนเก่าที่โหรักกันมายืนยาวยืนยง ยืดยาว <laughs> นมนานไม่เบื่อป้าอ้อยป้าอ้อยก็ขอขอบคุณจริงๆนะจ๊ะขอบคุณจากใจเลยโอ้โหป้าอ้อยก็กลัวเพื่อนๆจะเบื่อเนาะ โอ้โหพูดมากพูดไม่หยุด <laughs> มีเพื่อนเข้ามาเม้นคนนี่โอ้โหป้าอ้อยทำคลิปพูดเก่งจังเลยพูดไม่หยุดเลย <laughs> พูดไปเรื่อยเพื่อนๆเขาเรียกว่าพูดไปเรื่อยนึกอะไรได้ก็พูดไปเถอะพูดให้มันนั่นแหละ ก็ทำคลิปไม่พูดได้ไงไม่พูดก็เพื่อนๆก็เบื่อใช่ป่ะมันก็ต้องพูดอย่างนี้แต่ป้าอ้อยนะกำลังหัดนะท่านเดี่ยวไมโครโฟนได้เหมือนโน้ตอุดมนะเพื่อนๆเพื่อนจะหากว่านี้นะถ้าเกิดป้าอ้อยทำได้ขึ้นมานะเพื่อนๆนะเพื่อนๆอาจจะติดตามป้าอ้อยเยอะกว่านี้ก็ได้จะบอกให้ เล่นคนเดียวแหละเหมือนโน้ตอุดมอะ จะเป็นนักพูดให้ดูด้วยก่อน <laughs> เห็นปะเพื่อนๆนี่นะจ๊ะเพื่อนๆนี่แหละคือตระกูลฮกล่งที่ป้าอ้อยมีที่ป้าอ้อยสะสมแล้วป้าอ้อยก็จะสะสมไปเรื่อยๆฮกล่งต้นนี้ค่ายนะจ๊ะต้นอื่นไม่ค่ายนะห้ามเอฟนะเนี่ยห้ามเอฟนะเพื่อนใครเอฟนะ ไม่ได้นะจ๊ะฮกล่งต้นนี้ค่ายจ้ะเพื่อนๆใครอยากได้มาฟอร์มกอนะกอน้อยๆกอสามต้น สามต้นมีสามต้นกัดซี่มีไล่ซี่เลยมีซี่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 มีซี่ซี่ซี่อ่อนมากอ่อนน้อยซี่เขี้ยวซี่สารพัดนี่หนึ่งต้นมี7ซี่หกลงก่อนนี้ เอาละ สุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็ขอให้เพื่อนๆจงโชคดีมีความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกอย่างใครที่ขับรถขับลาก็ระวังนะจ๊ะเพื่อนๆอย่าใจร้อนจะนอนที่แคบ เพื่อนๆรู้ป่ะ <laughs> ปอย นั่งรถไปกับลุงไปซื้อบอน รถมันก็รีบมันติดไฟแดงไปชุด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 มันก็ไปให้ชุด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 ป้าอ้อยก็นั่งพี่ป้าอ้อยก็บอกว่าโหมึงจะรีบอะไรกันนักหน้าวะ ลุงยุ่ยๆใช่เขาพูดมาใจร้อนก็นอนที่แคบป้าอ้อยก็นั่งฟัง รถเหี้ยใจร้อนนอนที่แคบรถอะไรอ๋อเพิ่งถึงบังอ๋อป้าอ้อยนั่งหัวเราะจะตายเพื่อนๆลุงไม่นึกนะว่าลุงจะมีมุก ป้าอ้อยก็งงกับลุง นี่ไงนั่นแหละมันซึมซับไงอยู่ใกล้ป้าอ้อยมาก ความตลกเริ่มมาแล้วเพื่อนๆเริ่มมาเนี่ยซึมซับในตัวลุงแล้ว <laughs> ป้าอ้อยนี่จำมาไว้เลยนะว่าเดี๋ยวจะมาออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง อย่าลืมนะจ๊ะขับรถอย่าลืมนะอย่าใจร้อนจะนอนที่แคบนะเพื่อนๆถ้ายังไม่ยากนอนที่แคบก็ต้องใจเย็นๆอย่าหัวร้อนเพื่อนๆทำอะไรก็ค่อยๆทำค่อยๆคิดค่อยๆไต่ตองไปเรื่อยๆเมื่อป้าอ้อยละช้าจนลุงเบื่อเลย กว่าจะทำกว่าจะอะไรเหมือนบอนอีกป้าอ้อยบอกว่านี่ต้องตัดอย่างนี้อย่างนี้ต้องเอามาเย็บอย่างนี้อย่างนี้ <laughs> ทำลังลุงบอกคนอื่นเขารูดฟืดไอ้ที่เธอเอฟเข้ามามาเละเทะอ้าวก็นั่นน่ะมันเป็นประสบการณ์ของกูก็กูได้มานะมันเละเทะไงกูก็อยากให้ลูกค้ากูได้ดีๆใช่ปะ เพื่อนๆป้าอ้อยก็ขีดของป้าอ้อยถูกปะ แล้วลุงก็บอกว่าเข้าแผกตะกร้ากันเห็นมาเขานั้นก็ตะกร้ากูทำไม่เป็นก็ต้องทำเป็นในนี้ไม่ใช่ว่าลังจะถูกๆนะเพื่อนลังเอาใบละ3 บาท ใบละ4 บาท5 บาท3 บาทน้อยมาก4 บาท4 บาท5 บาทลังแล้วลังเบียร์ลังละ5ลังละ4นะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็อีกใหญ่ๆอุ่มๆที่ป้าอ้อยให้ไปเนี่ยลังละ10 บาทเพื่อนๆมันก็พอกับไอ้นั้นนั่นแหละแล้วมันก็ห่อต้นไม้ดีถ้าเกิดไปเอาตะกร้านะมันมีรูนะเพื่อนๆป้าอ้อยลองเอาไปใส่แล้วโอ้แล้วตูดจะยืดโอ้ยทำไม่ถูกหรอกมันก็โค้งไปเคงมาป้าอ้อยนี่แหละลัดหลังของป้าอ้อยไปอย่างนี้แล้วเนาะเพื่อนๆแต่ก็ไม่มีใครบ่นนะจ๊ะแต่อันไหนที่ว่ามันไม่ดีมันไม่อะไรป้าอ้อยก็ขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยจริงๆจ้ะสุดท้ายนี้ไปแล้วป้าอ้อยจะต้องไปแล้วนะจ๊ะต้องรีบไปทำงานต่อเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะตื่นมาตี 3อีกแล้วเพื่อนๆมาแพ็คบอนให้เพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆนะจ๊ะขอบคุณจากใจจริงๆแล้วถ้าใครที่อยากได้ก็ยังมีพระรามยังพอมีนะจ๊ะ แล้วก็นั่นแหละทุ่งเงินทุ่งทองเลือดต้นเดียว แล้วก็เลือดในโน้นอะ3 ต้นร้อยเพื่อนๆใครจะเอา3 ต้นร้อยได้อีกชุดหนึ่งนะพอมีคนเอาไปแล้วชุดหนึ่ง ยังอยู่จะได้ค่ายได้พอค่ายได้เราจะบอกว่าบ่อนกระด้าด่างอ่ะมันไอ้นี้แล้วนะมันโผล่แล้วนะมันมีรากแล้วนะเพื่อนๆนู้นอ่ะทิ้งมันไว้ข้างบนเฉยๆนั่นแหละไม่มีอะไรอบหรอกปลูกไว้ก็เอาไว้กับบอนซี่อย่างนั้นแหละเพื่อนๆเดือนนึงแหละเพื่อนๆบอนกระด้าด่างป้าอ้อยอ่ะ ไปและสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆยังโชคดีมีความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะจ๊ะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนเลย จ้ะแล้วก็ขอให้มีเงินมีทองกันเยอะๆก็จะได้มาเอฟบอนป้าอ้อย <laughs> ป้าอ้อยชอบ วันนี้ป้าอ้อยต้องไปก่อนนะเพื่อนๆนะถ้าป้าอ้อยพูดผิดพลังพลาดประการใดป้าอ้อยก็ขอโทษกับเพื่อนๆด้วยนะจ๊ะวันนี้ต้องไปก่อนนะสวัสดีจ้า